ฮัลโหล วันนี้มาดูที่ฝายน้ำล้นกันก่อนครับ ไม่เจอไหมวันก่อนเจอตรงนี้ครับตัวเบอร์เรอเลย ดูวันนี้เจอไหม เจอ เจอหรือเปล่า ตัวเบอร์เรอเลย นั่นไง เจอน้ำล้น เจอไหม เจอไหม โอ้โห ใหญ่กว่าฝ่ามือ ยิงไม่โดน อ๋อ แล้วคงอยู่ ลั่นแล้วหนึ่ง แล้วหนึ่ง โอ้ยเบอร์เรอเลยนะพี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ไหม วันนี้เจออีกไหม เจออีกไหม แล้วมันเห็นแล้ว โอ้โหลูกปลา ลูกปลาเล็ก อ้าว ตรงนั้นเบ็ดใครวะนะ ไปเดินลงล่างกัน มันก็เห็นครับพอลงที่ต่ำ มองยากเลย เป็นไง โอ้ย ไม่ทันอีกแล้ว น่าจะเป็นปลาสลิดครับ เห็นเป็นแบน เห็นเป็นแบน ไอ้ต้นนี้เลยขวาง ปลาอะไรวะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออตะกรับไหม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับนับหนึ่ง อืม ปลาอะไรวะนะ โอ้ปลาหมอตะกรับ ปลาหมอตะกรับดูดี เป็นเบอร์เรอเลยครับ อืม ปลาหมอตะกรับ ช้างเหยียบ มาเลยแบน <laughs> นี่แหละ ช่วงเช้าๆนะครับมันจะขึ้นมาไอ้พวกนี้ ที่ผมเห็นนะ แต่ว่าคืนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าคงจะไม่ได้มา ก็เสียดาย ดู แต่ละแบน โอ้ย เก็บปลา ขึ้นลำแล้วเก็บปลาครับ โอ้โหดูคุณผู้ชม นี่นี่ เฮ้ย ลูกปลากดทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ไม่ใช่ปลาดุกนี่ มันเป็นลูกปลากดครับ นี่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  โอ้ยแล้วแม่มันอยู่ไหนวะ มีเดี๋ยวลูกมันเต็มเลยลูกปลากดทั้งนั้น เดี๋ยวตายให้ดู ลูกปลากดครับ โอ้โหเยอะเลย เดี๋ยวนะนี่นี่นี่ นี่ ดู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  นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่นี่ไอ้ตัวนี้อยู่นี่ เห็นไหม ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อุ๊ยอุ๊ย ถ่ายให้ดูสักตัวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นปลากดนะครับนี่นี่ตัวนี้อยู่ นี่นี่ จับดู นี่ อ่าได้มาแล้ว นี่ครับ โอ้โหคือแบบเต็มเลย นี่ครับ ลูกปลากด ดู นี่ครับ คือมีตัวขนาดนี้ตัวเล็กกว่านี้ก็มีครับ คือแบบเยอะมาก ดู นี่ ดูเยอะเลยดูนั่น นั่น นั่น ลูกปลากดทั้งนั้น ไอ้ไอ้นี่ปลาสร้อยนี่นี่ อ๋อวิ่งมาตัวนั้น ปล่อยไปครับ โอ้โหเยอะเลย นี่ฝั่งนี้อยู่ดูดูนะดูนะนี่นี่นี่ เต็มเลยครับ ดู ลูกปลากดทั้งนั้นเลย โอ้โห เยอะเลย อืม มันคอมนี่เลย เฮ้ยตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันช่อนตัวเล็ก โอ้โห คืออย่างเยอะนี่นี่นี่ ไอ้ตัวนี้เป็นหมอตะกรับอ่ะดูนี่ครับ หมอตะกรับกับลูกปลากด ดูนะตัวเล็กๆนี่ นี่ ปลากดกับปลาสร้อย โอ้โหอย่างเยอะเลย มันไปแตกไก่มาตอนไหนเนี่ย เพียบเลย นี่ตัวนั้นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนี่นะ นี่นี่นี่ปลากด เวลามาตกครับไม่ค่อยชินนะครับไม่ค่อยชินเบ็ด ว่าเหยื่อมันไม่ชอบ ตัวนี้ ไม่ได้ยิงปลาเลยเลย นี่ตัวนั้นใหญ่ว่ะ ไปเลยแล้ว คือมันน็อคน้ำครับคุณผู้ชม ปลาเลยวะนะ ปลาเลยวะ หืมเต็ม ไปเดี๋ยวเดินดู วนแถวๆนี้ก่อน ช่วงเช้านี่สุดจัดบอกว่าต้องสุดจัด ตรงนี้มีไหม นี่ไงปลาเลยวะนะเบลอเลย โตเลยวะ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ครับยังไม่โดน มันอยู่อีกฝั่ง อือลูกดอกจน ปูนตัวเนี้ยดูดิ เรียบร้อยครับผม <laughs> หัวบินเลย โอ้โหตรงนั้นเป็นพื้นปูนเลย ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกตรงนั้น น่าจะเป็นปลาหมอตะครับ ลูกดอกบินไปแล้วยิงโดนไหม ดูฝั่งนี้ โอ้โหเบลอเลยครับ ต้องโดนแล้วแหละ อ้าวไม่โดนเฉยหรือว่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จดจ่อตรงนั้นเลยตัวเบลอเลยครับ เฮ้ย <laughs> โอ้โห ตัวนั้นใหญ่เลย ปลาหมอตะครับ มาเริ่มลอยมาแล้ว ผมไม่ก็ได้วะ ปลาช่อนครับปลาช่อน นิ่งๆเอาเน้นๆเลย ตรงนี้ โดนไหม โดนหรือเปล่า โอ้โหทำไมยิงไม่โดนวะ <laughs> พลาดหลายดอกเลย ปลาอยู่นิ่งๆแต่ยังไม่โดนครับ ยิงยากจังกลางคืน อะไรวะนี่ หลายตัวแล้วครับยิง ไม่โดนเลย โอ้โหดู ฝั่งนี้ กัดลูกปลาอยู่เต็มเลย โอ้ย โดนไหมเอ้าไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่ยิงไม่โดนเลยครับ โหลูกดอกงอเลย <laughs> โดนหิน อือเรื่ออีกแล้วโดนไหม โดนครับผม รอบนี้โดน อุ๊ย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 เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า นี่นี่นี่ ช่อนไทยสวยเลยครับ กระสงกระสงนี่ นี่ ในที่สุดเราก็โดน บ้าเอ้ย คือแบบ <laughs> ยิงอยู่หลายทีครับ กว่าจะโดนโอ้โห ใสสวยอยู่ครับ สวยอยู่ครับ นี่ กระสงครับโอ้ มันเป็นกระสงครับผมเนี่ย นี่ นี่ ไข่อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะกว่าจะโดน โอ้ ปลาขึ้นเยอะอยู่ <laughs> ยิงไปหลายทีแล้วไม่โดนเลย ไป ลุยต่อครับ โอเคครับก็ตอนนี้ เอ่อ สี่ทุ่ม ได้มาสองตัว นี่ครับ ปลากระสง กับปลาหมอประกับเดี๋ยวมาดูกัน ได้มาสองตัว นี่ครับ ดู ยิงพลาดเยอะมาก โอ้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้มา ไม่ได้มาตอน ตอนเช้าเลย เดี๋ยวก็มาดูกันมาอีกทีนึง อุ้ย ปลาน็อคน้ำ คืนนี้ได้แล้ว สองตัวพอได้แกง โอเคครับ see you.